ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็ใส่ข้อมูลจาก windy.com นะครับผม สำหรับสภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงและหรือมวลอากาศเย็น ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนปาบึกแล้วและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามในวันที่ 24-25 ธันวาคมนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปนะครับผม ฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้ม ของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าว มีกำลังอ่อนลงและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผม เรามาติดตามพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 ถึง 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26 ถึง 30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 ถึง 11 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 6-10 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาติดตามลักษณะอากาศของทางภาคกลางกันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคกลางอากาศเย็นสำหรับภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนมาทางภาคตะวันออกกันครับผม ลักษณะอากาศของทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดกันว่าทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสตูลและจังหวัดตรังนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม โดยคาดกันว่าสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยสายข้อมูลจาก windy.com โดยพบว่าในช่วงเวลา 20 นาฬิกาจนถึงประมาณ 22 นาฬิกานะครับผมก็พบว่าประเทศไทยเราส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งของฝั่งอ่าวไทยนะครับผมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช ลงมาจนถึงจังหวัดสงขลานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนเบาบางนะครับผมส่วนภาคอื่นนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน แล้วก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลา 20 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาพอเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 23 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเราและสปป.ลาวก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นทางภาคใต้ก็จะไม่มีฝนนะครับผมในช่วงตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาเที่ยงคืนของวันที่ 23 รอยต่อวันที่ 24 รอยต่อวันที่ 24 นะครับผม โดยพบว่าในช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนหรือ 1 นาฬิกาของวันที่ 24 จนถึงช่วง 4 โมงเช้าของวันที่ 24 นะครับพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนจะมีเล็กๆน้อยๆอยู่ตามแนวชายฝั่งทางฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงประมาณ 10 โมงเช้าของวันที่ 24 นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนก็จะอยู่ทางภาคใต้โดยเกาะกลุ่มกันอยู่แถวทางจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มมีการสะสมมา ตั้งแต่ช่วง 10 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับผมในช่วงเช้าสำหรับประเทศไทยเราและก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วง 12 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเราภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งอันดามัน นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝน จะมีในลักษณะเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยนะครับผมโดยเข้าปกคลุมอยู่แถวจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดว่าในช่วงตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงช่วงเวลา 15 นาฬิกา คาดกันว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับแถวในบริเวณจังหวัดดังกล่าว ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็คาดว่าอยู่แถวในบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมและก็ในช่วงเวลานี้ ตั้งแต่บ่ายโมงมาจนถึงเวลา 15 นาฬิกาอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึง 15 นาฬิกา เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลา 21 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย ทั่วทุกภูมิภาคไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมทะเลอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมนะครับผม ในช่วงเวลา ตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงต่อมาคือตั้งแต่ 21 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน ของวันที่ 24 รอยต่อวันที่ 25 นะครับพ่อแม่พี่น้อง กลุ่มเมฆฝนก็ยังอยู่ คือไม่มีกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยทั่วทุกภูมิภาคนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ ทางภาคใต้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน และบริเวณอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลาตั้งแต่ 21 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 24 รอยต่อวันที่ 25 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทะเลอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันนะครับผมตลอดทั้งสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแต่ทางทะเลจีนใต้ ตอนล่างคือแถวบริเวณประเทศเวียดนามนั้น ก็ยังมีพายุโซนร้อนปาบึกอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง เที่ยงคืนของวันที่ 24 ก็ยังอยู่ในบริเวณเกือบจะถึงชายฝั่งของประเทศเวียดนามแล้วนะครับผมทางตอนใต้นะครับสำหรับพายุโซนร้อนลูกนี้ซึ่งคาดว่าจะ พอเข้าถึงฝั่งแล้วก็จะกลาย อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแถวจังหวัดภาคตะวันออกทางภาคตะวันออกและภาคอีสานโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างได้ติดตามข่าวสารและติดตามพายุลูกนี้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไปในช่วงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 24 เที่ยงคืนนะครับผมรอยต่อวันที่ 25 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศแบบสรุปกันครับพ่อแม่พี่น้องพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยสายข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำการสรุปมา คาดกันว่าภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 5-11 องศาเซลเซียสหนาวจนถึงหนาวจัดนะครับผม มีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าบนยอดภูก็อยู่ที่ 6-10 องศาเซลเซียสก็ถือว่าหนาวถึงหนาวจัดอยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับยอดภูของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนทางภาคกลางนั้นคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้าภาคตะวันออกก็คาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางตอนเช้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ทางตอนบนของภาคคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของ และมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ20ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่แถวจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมสำหรับประเทศไทยเรา ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังถือว่ายังหนาวอยู่นะครับผมแล้วก็ในตอนช่วงเช้าก็จะมีหมอกบางในตอนเช้าปกคลุมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้านะครับผมส่วนทางภาคใต้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม